เรื่องเด็ดสายมูกับสถานีความเชื่อผมอยู่ที่นี่ครับวัดเถรพายอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีมาตามรอยศรัทธาท้าวเวสสุวรรณปางถือกระดานชนวนหนึ่งเดียวในเมืองไทยเรื่องราวจะมีความพิเศษอย่างไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลย
เริ่มต้นรับความเป็นมงคลภายในโบสถ์จตุรมุขหลังแรกของเมืองสุพรรณบุรีไหว้สักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์5พี่น้องไหว้ขอพรรับมงคลทั้ง9จุดโดยเฉพาะจุดที่1หลวงพ่อโตที่ประสิทธิเมประทานพรรางวัลที่1จนโด่งดังทั่วสุพรรณ
หลวงพ่อโตนี้มีตำนานให้ญาติโยมถูกรางวัลที่1 6 ล้านแล้วก็18 ล้านมาแล้ว
ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
หลวงพ่อโตองค์นี้เลย
ฮะ
สักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5แล้วจุดมงคลที่6ได้ไหว้รูปเหมือนเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดเถรพลายและจุดมงคลที่7กราบสักการะสมเด็จพุทธจารย์โต
มงคลที่8เป็นยอดเจดีย์ยอดเจดีย์สำริดที่เจดีย์อยู่ด้านล่างเก่าแก่คู่วัดเตียนพายมาเมื่อสมัยกรุงศรียอดเจดีย์นี้ก็หักลงมาจนปูนกระเทาะออกมาเนี่ยเป็นยอดสำริดแล้วขโมยก็มาขโมยแต่ว่าเอาไปไม่ได้ทิ้งไว้ก็เลยเป็นตำนาน
น่าจะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เนาะอันนี้เขามาให้ปิดทองด้วย
ใช่ค่ะทางประวัติศาสตร์ ปิดทองด้วย
ก็เป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะ
และไฮไลท์ในโบสถ์นี้ก็เป็นจุดมงคลที่9มีดตัดหวายยักษ์วัดเถรพลายใหญ่ที่สุดในโลกที่มีความเชื่อว่าใครได้มารอดมีดตัดหวายยักษ์นี้จะได้ตัดเวรตัดกรรมสะเดาะเคราะห์รับสิริมงคลกลับบ้านไป
มงคลที่9นี้เราก็จะประชาสัมพันธ์ว่าเมื่อท่านปิดทองเสร็จแล้วท่านก็รอดใต้ทองมีดเป็นการตัดกรรมอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเป็นความเชื่อของชาวบ้านรอด3รอบค่ะแล้วก็เวียนไปอันนี้เป็นตำนานเล่าสู่กันมาบางคนเป็นอัมพฤกษ์ถือไม้เท้ามาพอรอดเสร็จปุ๊บทิ้งไม้เท้าเลยค่ะเดินได้ปลอเลย
อืม อ่า เล่ากันมา จาก
รับมงคลทั้ง9จุดในโบสถ์จตุรมุขเรียบร้อยแล้วมากราบสักการะหลวงพ่อสีชมพูขอพรเรื่องความรัก
ก็เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยอีกแหละเป็นหลวงพ่อสมหวังในด้านความรักครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขญาติโยมก็สามารถเข้ามาลูบลูกแก้วสารพัดนึกสมหวังสำลิดผลด้านนี้ขอในด้านความรักครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขได้หมดเลยค่ะก็จะสุขสมหวังตลอด
ครับครับ ครับ อื ม ครับ
และสักการะขอพรหลวงพ่อดำพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์ผู้วัดเถรพลายและประเพณีความเชื่อของชาวบ้านอุ้มหลวงพ่อดำลงแม่น้ำท่าจีน
หลวงพ่อดำผู้วัดเถรพายของเรามามีอายุกว่า300 ปีหลวงพ่อดำนี่นะคะเวลาญาติโยมมาขอพรส่วนมากที่สำเร็จสำลิดผลก็จะถวายด้วยเป็นเจ้าภาพลิเกงานประจำปีก็จะรับเป็นเจ้าภาพไปเลยในคืนนั้น
ก็ขอทั้งโชคลาภทุกสิ่งอย่างแหละ
ได้ทุกอย่างเลยทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ
ตามที่ปรารถนาแล้วกันเนาะแล้วเห็นว่ามีประเพณีที่แบบว่าทำกันทุกปีด้วยฮะ
ค่ะ พระเม ใช่ค่ะเป็นงานประจำปีอุ้มหลวงพ่อดำส่งน้ำแม่น้ำท่าจีน
อ๋อครับเห็นว่าก็อุ้มแล้วก็ดำลงไป 3 ครั้ง
อุ้มแล้วก็ดำลงไป 3 ครั้งค่ะ
ก็คือให้องค์ท่านดำลงไปแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้โอ้
ใช่ค่ะ ค่ะขึ้นมาก็นำมาประดิษฐานที่หน้าองค์พระเจดีย์พิธีนี้มันเป็นการให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
จ้า ก็เหมือนกับมาสร้างกำลังใจ
ใช่ฤดูกาลใช่ใช่ค่ะใช่
ทำการเกษตรไง ให้อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ทำกันเรื่อยมา
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
จนถึงปัจจุบันเนาะ
ใช่ค่ะ
และยังมีจุดมูที่ประทานโชคลาภระดับรางวัลที่1อีก1จุดนั่นก็คือ
จุดนี้มามู เรื่องราวกับแม่ย่าสบายเงิน
มาแล้วต้องมากราบไหว้ขอพรนะคะซึ่งเป็นตำนานเป็นเรือไม้ตะเคียนทั้งต้นเป็นของอดีตเจ้าวาดองค์แรกของวัดเถรพายซึ่งโยมนะนายสนิทมนาหวานถวายให้กับทางวัดทางวัดก็เลยมาทำ
ครับ เป็นรูปปั้น
เป็นรูปปั้นแม่สบายเงินให้โชคกับคนหนองยาไซ2 งวดซ้อนค่ะนี้รางวัลที่1 6 ล้าน
6 ล้าน
2 ครั้งเลยติดต่อกัน
ติดต่อกันเหรอโอ้โหสายมูต้องไม่พลาดนะ
ใช่ต้องไม่พลาดนะคะแม่ตะเคียน
ไฮไลท์มูจุดใหญ่ที่วัดเถรพลายท้าวเวสสุวรรณปูนปั้น2องค์ตั้งคู่เจดีย์โบราณแลนด์มาร์คทางความเชื่อหนึ่งเดียวของเมืองไทยท้าวเวสสุวรรณปางโบราณเขียนกระดานชนวนหรือชาวบ้านเรียกว่าปางสางหนี้มีผู้ศรัทธาได้รับพรสัมฤทธิ์ประสิทธิเมมากมาย
องค์ที่หนึ่งนี้นะคะเท้าโชคดีเมื่อสักการะขอพรแล้วก็จะเอานำผ้าสามสีมาผูกนำกระเป๋ามาลอดให้เงินทองไหลมาเทมา
ต้องมาสักการะองค์นี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าเท้าโชคดี
เท้าโชคดีค่ะ
นะครับกายสีแดงนะดูดีๆนะครับ
นะเดี๋ยวเราจะไปองค์ที่สองหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่อื่นไม่มีแน่นอนปางปลดหนี้ถือกระดานชนวน
บางคนบอกอ้าวกระบองหายไปไหน <laughs> ไม่มีกระบองนะฮะดูด้านบนนะ
ถือกระดานชนวน
กระดานชนวนถือในการจดนี่แต่เขา
ค่ะสางบัญชีหนี้สินเยอะๆก็มาขอพรให้หมดหนี้หมดสินสำเร็จสำลิดผลมาแล้วมากมายล่าสุดนี้มีแบบมาบนขอ
ขออะไร
ขายที่ได้จำนวนเงิน10
ขายที่ดิน
กว่าล้าน
องค์พระนเรศวรที่มาประดิษฐานตรงนี้เพิ่งนำมาประดิษฐานเนาะ
ผู้ศรัทธาสร้างถวายใช่ค่ะ
มาขอใช่ป่ะ เห็นว่าเขามาขอพร
ไปเข้าฝันว่าให้สร้างท่านมาตั้งอยู่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับ เรื่องสายมูเนี่ยมาขอพรด้านในเจดีย์
ใช่ค่ะใช่
ก็ได้รับประสิทธิเม
ใช่ค่ะใช่
จนต้องนำช้างพระนเรศวรมาถวายอยู่ด้านหน้าและด้านหลังของท่านคือเจดีย์
มาค่ะ องค์พระเจดีย์ก็เป็นองค์พระเจดีย์เก่าแก่มีอายุกว่า300 ปีเป็นตำนานเล่ากันมาว่าพระนเรศวรได้ยกทัพมาพักก่อนที่จะไปดอนเจดีย์ก็มาสร้างองค์พระเจดีย์ไว้ที่นี่
ยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับว่ายอดเจดีย์อยู่ด้านไหนอยู่ในพระอุโบสถไงที่บอกว่าก่อนหน้านี้
ค่ะ
คิดว่าเป็นปูน
ใช่ค่ะ
แต่พอมีเหตุตกลงมาหักลงมา
หักลงมา ปูนกระเทาะออกมา
เจอสำริด
ถึงได้ทราบว่าเป็นยอดสำริด
อยู่ด้านในนะครับจะถูกขโมยด้วย
<laughs>
สุดท้ายแล้วขโมยไม่ได้หรอกครับเพราะว่าหนักมากนะฮะตามตำนานว่าโจรเนี่ย
หนักมากค่ะ เอาไปไม่ได้ค่ะ
ถอยไปเองนะฮะอันเนื่องมาจากว่าจะเอาไปแล้วไปไม่ได้เพราะว่าหนักแต่ผมว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้อยากให้เอาไป
ใช่ค่ะ
ก็เลยแสดงอภินิหารขึ้นมาว่าเคลื่อนย้ายไม่ได้
ใช่เป็นความเชื่อค่ะเช่นนั้น
ใช่เนาะเรียกว่าก็ครบเครื่องเรื่องมูที่วัดเถรพายเห็นว่าจะมีอีก 2-3 จุดแต่ก็ยังรอการสร้างให้เรียบร้อยนะมีอะไรอีกนะที่เหลือ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเหลือเทพสี่หูห้าตา
เทพสี่หูห้าตากำลัง
กำลังสร้างค่ะก่อสร้างอยู่ค่ะจุดพักผ่อนหย่อนใจแม่น้ำแพนค่ะกำลังปรับปรุงค่ะ
ก่อสร้างอยู่นะครับแล้วก็ กำลังปรับปรุงนะฮะแล้วก็พระแม่โพธิ์ศพด้วยเห็นว่านะครับก็เรียกว่าใครอยากจะมามูได้เลยที่นี่วัดเถรพายครบเครื่องจริงๆนะครับอ้าวขอบพระคุณ
ค่ะพระแม่โพธิ์ศพ ได้เลยค่ะ
พี่เลไลนะครับเรียกว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นี่แล้วก็นำพาไปมูกันนะครับใครอยากจะมามูได้เลยที่วัดเถรพายอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะค่ะ